ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าแม่ ขุมนรกขุมนรกทำไมผมต้องสร้างขุมนรก เพราะว่านรกนั้นมันอยู่ใกล้ตัวพวกเราความทุกข์นั้นอยู่ใกล้พวกเรา นี่คือขุมนรก ที่ท่านเห็นนั่นข้างหลังผมนั่นคือเปรต พวกเปรตกินบ้านกินเมือง นี่คือมือของสัตว์นรก ที่กินบ้านกินเมืองโกงชาติบ้านเมือง ไอ้พวกนี้มันเป็นสัตว์นรกเป็นคนเลว คนดีนั้นต้องเดินก้าวข้ามสะพานแห่งวัฏสงสารนี้ไปสู่ความสุขความสุขคือสวงสวรรค์ข้างบน แต่มนุษย์ไม่ค่อยแสวงหาสวงสวรรค์กันเท่าไหร่มันชอบลงนรกซะมากกว่า เพราะมันมีตัณหา มันมีความ เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวเบียดเบียนผู้อื่น ความทุกข์นั้นอยู่ใกล้เราดังนั้นตรงนี้แหละครับคือขุมนรกคือปากของพญามารอ้าขึ้นมา แล้วก็อมสัตว์นรกอยู่ มีคำถามครับ ชอบมาถามกันจังอาจารย์ทำไมมีเล็บสีแดงผมบอกว่าผู้หญิงเลวมีคนเดียวนอกนั้นไอ้ผู้ชายเลวหมด <laughs> ผู้หญิงเป็นคนดีผู้หญิงก็ไม่ค่อยทำชั่วหรอกไอ้ผู้ชายมันตัณหามากมันทำชั่วเยอะ ดังนั้นในขุมนรกนี่มีแต่ผู้ชาย นะครับดังนั้นสะพานแห่งวัฏฏะสงสารนี้ต้อง เหนื่อยหน่อยครับต้องขึ้นไปสู่ ความสุขนั้นต้องเดินขึ้นเขาพระสุเมรุ นี่คือประตูแห่งสวงสวรรค์ ด้านซ้ายคือพญามัจจุราช ผู้กุมความตาย ด้านขวานั้นคือพระราหู ผู้กุมชะตากรรม มนุษย์นั้น กลัวอยู่สองอย่างกลัวชะตากรรมกับความตาย ดังนั้นมนุษย์ที่จะเดินก้าวข้ามล่วงไปสู่ความสุขได้นั้นต้องเข้าใจถึง อนิจจังทุกขังอนัตตาต้องเข้าใจถึงทุกอย่างไม่เที่ยงทุกอย่างล้วนเป็นสมมุติในโลกนี้ เราเกิดมาเพื่อไปสู่ความตายเราเกิดมาเพื่อสร้างคุณงามความดีให้แก่บ้านแก่เมืองให้แก่สังคมประเทศชาติ เราเกิดมาถ้าเรามุ่งไปสู่ตัณหาตัณหาไปสู่การเบียดเบียนตัณหาไปสู่การคดโกง บ้านเมืองก็ดีคดโกงผู้อื่นก็ดี นั่นแหละครับเหมือนเปรต เหมือนเปรตสองตัวที่ผม ปั้นแล้ววางไว้ตรงนี้ สะพานที่ก้าวข้ามไปนั้นไปสู่ความสุขนะครับสะพานนี้บอกถึงชีวิตเรามาคนเดียวเดินคนเดียวฮะสะพานนี้บอกให้เราเดินคนเดียว ชีวิตมาคนเดียวไปคนเดียวตายคนเดียวไม่มีใครตายกับเราไม่มีพ่อแม่ตายกับเราไม่มีพี่น้องตายกับเราไม่มีญาติพี่น้องตายกับเรา เรามาคนเดียวแล้วตายคนเดียว ไปสู่ยังภพชาติคนเดียวเดินทางในโลกหน้าคนเดียว นี่คือสิ่งที่บอกให้เห็นว่าสะพานแห่งวัฏฏะสงสารนี้มุ่งไปสู่พุทธภูมิคือข้างบน ขึ้นไปสู่เขาพระสุเมน มองลงไปข้างล่างเป็นสีธดรมหาสมุทรมีสวรรค์อยู่ทั้งหมดหกชั้นด้วยกันคือจตุมหาราชิกาจนถึงปณิมิตสวดีสวรรค์ข้างละสาม จากนั้นลงไปสู่พรหมพรหมมีสิบหกชั้นนะครับแทนด้วยดอกบัวทิพย์รอบอยู่สิบหกดอกด้วยกัน เราจะเห็นว่ามีซุ้มใหญ่สี่ดอกด้วยกันนั่นคือเรียกว่าซุ้มพระอริยเจ้าสี่พระองค์นั่นคือโสดาปัตติผล สกทาคามีอนาถาคามีและพระอรหันต์นะครับจากนั้นเราเดินขึ้นบันไดขึ้นไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาขึ้นไปสู่อรูปพรหมสี่แทนด้วยบานประตูสี่บานดอกบัวทิพย์ที่มีแสงสว่างอยู่สี่ดอก กระจกบานสุดท้ายนั่นคือสุญญตาเป็นความว่างก้าวข้ามไปเป็นพุทธภูมิ นี่คือผมอธิบายให้เห็นว่า วัดร่องขุ่นนั้น เป็นหลักธรรมที่ผมได้นำเอามา สร้างวัดผมศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาตลอดชีวิตของตัวเอง เพื่อที่จะสร้างวัดที่มีความหมาย มีความลึกซึ้งในการที่จะบรรยายธรรมะได้นี่คือ การให้เห็นว่า โลกมนุษย์นรกแล้วก็สวรรค์ โลกมนุษย์นั้นเล็กมากแต่ว่านรกนั้นมีสัตว์นรกเต็มไปหมดแต่สวงสวรรค์นั้นยิ่งใหญ่มากอลังการเป็นสถานที่แห่งความสุขดังนั้นวัดร่องขุ่นนั้นเราบอกให้เห็นว่าที่นี่เหมือนสวรรค์เป็นความรู้สึกเป็นแรงบันดาลใจที่ผมอยากจะสร้างเหมือนจำลองสวงสวรรค์ลงมาให้มนุษย์มาเดินเล่น นี่คือสิ่งที่ผมปรารถนาและจะบอกกล่าวให้คนมาที่นี่แล้วมีความสุขท่านรู้ไหมฝรั่งมาที่นี่ ฝรั่งไม่รู้จักพุทธศาสนาแต่มาที่นี่แล้วรู้สึกว่าที่นี่เหมือน เหมือนโลกอื่นเป็นความสุขของโลกอื่น ก็คือสวรรค์นั่นแหละครับดูแล้วสบายใจดูแล้วสะอาดดูแล้วสว่างดูแล้วมันมันไม่เป็นในโลกมนุษย์นี้ ดูแล้วอิ่มเอิบเบิกบานดูแล้วเกิดปิติ นั่นคือสิ่งที่มนุษย์ ทุกคนสามารถรับได้ไม่ว่าเขาจะมาจากศาสนาใดมาจากชาติใดศิลปะนั้นเป็นสากลเวลาผมสร้างวัดนี้ ผมสร้างให้รู้สึกถึง พลังแห่งความงดงามนั้นยิ่งใหญ่มาก ความเป็นเอกความเป็นหนึ่งเดียวในโลก เป็นอารมณ์ที่สัมผัสได้ ด้วยความรู้สึกสะเทือนใจ การมองศิลปะชิ้นหนึ่งที่ยิ่งใหญ่นั้นอลังการนั้นมันให้ความรู้สึกสะเทือนใจ ฝรั่งถึงช็อกครับ ฝรั่งช็อกมากกับที่นี่ เลี้ยวรถเข้ามาตกใจมากเลยกับสิ่งที่ไม่มีไม่เคยเห็นในโลกมนุษย์ดังนั้น วัดร่องขุ่นนี้จึงเป็นสินสมบัติของโลกมนุษย์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่สินสมบัติของประเทศชาติเรา นี่คือสิ่งที่ผมปรารถนา สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกเพื่อ ให้คนทั้งโลกพูดถึงประเทศชาติของเรา ตอนนี้ผมยืนอยู่ หน้าสะพานสุขาวดี <laughs> เป็นสะพานที่ไปสู่ หอเก็บพระพุทธรูป ผมนั้นปรารถนาที่จะสร้างเขตพุทธวาสให้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับจากโบสถ์ มาสู่หอพระธาตุจากหอพระธาตุข้ามสะพานสุขาวดีแล้วมาสู่หอพระนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเนรมิต เนรมิต ให้ เขตของพุทธวาสนั้นยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วตอนนี้นะครับผมจะนำท่านมาดูหลายคนบอกว่าวัดร่องขุ่นนี้ไม่มีพระ <laughs> มันนึกว่าไม่มีพระ ผมพาท่านมาที่กุฏิพระนะครับนี่คือกุฏิพระท่านเจ้าวาดอยู่ที่นี่นะครับเรามีป้ายบอกเลยนะครับว่ากุฏิพระเวลาคนมาที่นี่ก็ไม่อ่านครับคนไทยไม่ชอบอ่านอะไรแล้วก็บอกว่าเฮ้ย วัดนี้เขาไม่มีพระวัดนี้ไม่มีพระ บ้าเป็นวัดไม่มีพระได้ไงมีพระพระของวัดร่องขุ่นเนี่ยไม่เป็นพระที่เหมือนวัดอื่นคือไม่ไปต้อนรับแขกไม่ไปหาตังค์ ไม่ไปขายกระเบื้องไม่ขายบุญขายบาปไม่โฆษณาเรียกร้องบอกบุญไม่เลี่ยไรบุญ นะครับไม่เลี่ยไรเงินใคร พระที่นี่นั้นเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเป็นพระสุปฏิปันโน
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผมนั้นเคารพท่านเจ้าวาดมากถึงแม้จะเป็นพระหนุ่มเป็นลูกศิษย์ของท่านเจ้าวาดที่มรณภาพแต่ว่าท่านเป็นพระที่มีปฏิปทาดีมาก ไม่เอาตังค์ไม่หาเงิน ไม่บ้าบอโลกิยะไม่สนใจโลกิยะสนใจแต่ไปสู่การหลุดพ้นนั่นคือโลกุตระวัดปฏิบัติของท่านนั้นงดงามน่าเลื่อมใสศรัทธา ดังนั้นต้องบอกให้ท่านทราบนะ วัดร่องขุ่นนี้ มีพระสงฆ์ไม่ใช่ไม่มี <laughs> มีพระสงฆ์รับสังฆทานได้ไหมได้ได้ได้ทุกอย่าง วัดนี้เป็นวัดที่ผมหาตังเองสร้างเองพระท่านไม่ต้องทำอะไร สอนธรรมะให้แก่ชาวบ้านคณะศรัทธานี่คือสิ่งที่ ผมอยากจะกลับไปสู่ ในอดีต ซึ่งฆราวาสเป็นผู้สร้างวัด ผมนั้นตอนนี้กำลังสร้างหอธรรมใหญ่มากสามชั้นข้างล่างเป็นบรรยายธรรมเสาร์อาทิตย์เป็นที่ทำพิธีกรรมต่างๆในวันพระวันศีลส่วนข้างบนชั้นสองจะเป็นห้องสมุดใหญ่เป็นห้องสมุดธรรมะเป็นหนังสือดีๆรวบรวมหนังสือธรรมะดีๆแล้วจะมีการสอนบาลีส่วนชั้นบนชั้นสามนั้นเราจะเป็นวิปัสสนาเป็นที่ที่เจริญภาวนาข้างบน เป็นสูงสุดของการบรรลุธรรม นั่นคือ การสอนข้างล่างนั้นคือการสอนธรรมะขั้นพื้นฐานที่จะให้คนเนี่ย หรือเยาวชนได้รู้ว่าธรรมะของพระเจ้านั้นดีต่อชีวิตของตัวเองสามารถนำให้ชีวิตของตัวเองไปสู่ความร่ำรวยความสำเร็จ ในทางโลกได้แล้วในขณะเดียวกันหนังสือหนังหาเป็นปริยัติธรรมที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ธรรมะสูงขึ้นแล้วไปสู่การละภพชาตินั่นคือ เมื่ออิ่มหนำสำราญทางวัตถุแล้วก็มุ่งไปสู่ทางธรรม หันมาสนใจเรื่องจิตภาวนาหามันสนใจเรื่องของจิตวิญญาณของตัวเองการเข้าสู่ความว่างการเข้าสู่ความสงบในใจของตัวเขาเองเพื่อหนทางแห่งการหลุดพ้นเพื่อเดินทางไปสู่ภพชาตินี่คือสิ่งที่ ผมอยากจะ นำเสนอ ธรรมะที่แบ่งแยกระดับชั้นได้อันนี้คือปัญหาของการสอนธรรมะเอาสูงเกินไปทำให้เยาวชนไม่สนใจหาว่าเป็นความยากหาว่าสอนเรื่องงมงายทำให้เด็กรุ่นใหม่นั้นไม่สนใจธรรมะวัดร่องขุ่นเราจะสอนธรรมะที่เป็นแก่นแท้ นะครับเป็นแก่นแท้แก่นธรรมที่แท้จริงของพระพุทธเจ้านี่คือสิ่งที่ผมปรารถนา ผมนั้นเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์พุทธทาส เรียนรู้ธรรมะ ในหลักธรรมแก่นธรรมของอาจารย์พุทธทาสมาอย่างดีเยี่ยม ดังนั้นผมศรัทธาเลื่อมใส ในพระธรรม นำไปสู่ การปฏิวัติรูปแบบของการบริหารจัดการวัดและการสอนธรรมะ ในอีกรูปแบบหนึ่ง